นี้จะพามาชมรถเก๋งไซส์ใหญ่พี่รถเก๋ง D segment นะขออนุญาตติดไมโครนะแล้วจะบู๊ให้ดูพี่นะปกติทำคลิปแล้วเสียงชอบขาดพี่นะขออนุญาตวันหนึ่งพี่อ่ะมาครับนี่คือ Toyota Camry พี่นะรถเก๋งไซส์ใหญ่ครับ D segment ปี 2016 มือหนึ่งก็ล้านกว่าพี่วันนี้ผมจะมาขายในราคาที่หั่นครึ่ง 600,000 นิดๆนะพี่นะก่อนที่ไปฟังราคาพาดูสภาพรอบคันก่อนครับมาเลยครับนะกระจังหน้าครับสวยๆนะโครเมียมโตโยต้าครับดูไฟหน้าซะก่อนพี่นะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ daytime running light ให้ครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครับนะเซ็นเซอร์มีให้1จุด2จุดฝั่งนู้นนะเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ครับนะเถิบมาด้านนี้ครับล้อแม็กครับสวยๆครับแม็กอลลอยจากโรงงานนะพี่นะ เดิมทุกอย่างครับไม่มีตกแต่งหรือดัดแปลงนะ ไฟเลี้ยวครับติดกระจกมองข้างให้นะสีกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมือจับครอบ โครเมียมมาให้นะเป็นสีเงินพี่นะสภาพคันนี้นะรถสีนี้พี่บอกเลยว่ากี่ปีใช้แบบไม่ล้างก็ยังดูใหม่นะครับนะเซ็นเซอร์หลัง4จุดพี่เยอะๆเลยครับ1 2 3 4นี่เลยครับโลโก้นะ Camry 2.0G นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะพี่นะมือหนึ่งก็ประมาณ1.3 ล้านกว่าๆเกือบพี่นะวันนี้รถหายไปประมาณ6 ปีแล้วรถคันนี้ปี 2016 ปัจจุบันปี 2022 ดูสภาพพี่ยังใหม่อยู่เลยครับนะ สวยงามมากๆรอบคันประมาณนี้พี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูสักนิดนึงครับ ดูห้องเครื่องกันสักหน่อยครับรถที่ใช้งานมาแล้ว6 ปีสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ นี่เลยพี่นะ เครื่องยนต์ยังใหม่กริบพี่นะสวยๆครับ นะ หมุดเดิมนะอาร์ตเดิมพี่นะดู ฝากระโปรงใหม่ๆครับไม่โทรมพี่นะคันนี้ บอกเลยว่ารถ6 ปี สภาพยังเงียบขนาดนี้และราคาถูกลงไปครึ่งหนึ่งพี่นะ ไปดูภายในกันสักหน่อยครับว่าภายในคันนี้เด็ดขนาดไหน ไปกันเลยครับ ที่ภายในครับเริ่มจากห้องผู้โดยสารด้านหลังนะพี่นี่ครับดูนี่ก่อนเลย นะ มือจับตรงนี้นะดีไซน์เป็นลายไม้แน่นอนครับรถ segment ใหญ่ขนาดนี้ต้องมีลายไม้พี่เพิ่มความหรูหรานะครับดีไซน์ออกมาเป็นสีเบจพี่เบาะหนังสีเบจครับสียังใหม่แจ่มอยู่เลยพี่นะด้านหลังครับมีแอร์มาให้นะพี่นะช่องแอร์2ช่อง สวยๆเลยพี่นะเย็นสบายหายห่วงครับห้องหลังผู้โดยสารนะพี่นะก็มีม่านให้ด้วยพี่นะใช้งานยังไงครับนี่ครับดึงมือเดียวพี่นะเกี่ยวปั๊บ ด้านบนจะมีที่เกี่ยวตรงนี้ครับ ถ้ารู้สึกว่าแดดมันร้อนหรือฟิล์มมันบางไปก็นี่ครับมีม่านบังให้พี่นะใช้งานง่ายๆครับดึงเก็บก็ประมาณนี้อ่ะภายในครับด้านหน้า เหมือนกันพี่ดีไซน์นะตรงคอนโซลหนังสีดำนะให้ความหรูหราพรีเมียมครับตัดกับลายไม้นิดหน่อยพี่นะแล้วก็มีสีเบจนะครับเป็นสียืนพื้นนะก็ให้ความหรูหราพรีเมียมครับดูเลขไมล์สักหน่อยครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 177,000 กิโลครับรถปี 2016 6 ปีพี่เฉลี่ยวิ่งปีละประมาณ 28,000 กิโลครับไม่ถือว่าวิ่งเยอะพี่นะวิ่งไม่ถึง 30,000 ต่อปีนะกับรถสภาพแบบนี้ครับราคาครับอ่ะมาด้านหน้าครับอย่างที่ผมบอกออกห้างคันนี้นะล้านกว่าพี่ตี คร่าวๆนะ1.3 ล้าน 1.3 ล้านเกือบ1.4 ล้านพี่วันนี้ครับเอามาจัดโปรโมชั่นขายในราคา 629,000 บาทเท่านั้นเองพี่นะเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อนแค่10,000เดียวพี่สนใจครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ 094-916-4764 พี่ 620,000ถือเข้าโชว์รูมได้ประมาณยาริสพี่นะแต่ถือเงิน 620,000มาหาผม จัดไปครับเก๋งไซส์ใหญ่ D segment พี่วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ